สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie94Tarot นะคะแพนจะทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าถ้าคุณเลือกตัดใจและเดินออกมาจากเขานะคะ เขาจะเป็นเช่นใดนะคะ เหมือนกับคุณไม่ไหวแล้วอ่ะคุณต้องการ move on นะ แล้วหลังจากนั้นเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ แล้วก็ไปดูคลิปยาวๆของแพนได้ในช่อง YouTube นะคะ กดไปที่หน้าเพจโปรไฟล์จะเจอลิงก์นะคะ ติดตามได้ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย คุณอาจจะอดทนมานานกับความที่เขาไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ดูแล ไม่ได้สนใจ มีแต่คุณ take action อยู่ฝ่ายเดียว ดูแลและเอาใจใส่เขา และเขาจะมาในวันที่เขาต้องการที่จะคุยกับคุณ หรือวันที่เขาต้องการที่จะให้คุณทำในสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ แต่การเจอกันของคนทั้งคู่เนี่ย มันเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ก็คือเป็นพรหมลิขิต แต่พรหมลิขิตอาจจะมาในช่วงที่คุณสองคนมันจะต้องมีช่วงที่แยกย้ายกันไป แล้วเข้า topic เลยนะว่า ถ้าคุณตกลงว่าคุณจะ move on ออกไป คนคนนี้จะรู้สึกอย่างไร เริ่มแรก เขาก็ยังคง อยู่ในสถานการณ์ของตัวเขาคือทำงาน มีหน้าที่ก็ทำไปเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานข้าราชการก็ได้ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งนะคะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะเลยไม่เคยที่จะรับรู้ความเหงาความเศร้ามันเป็นยังไงนะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่ทะนงตัวเองอะ เขาจะ วุ่นวายเกี่ยวกับการงานของเขาเขาจะยังไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ พอผ่านไปสักระยะหนึ่ง คุณนิ่งเงียบไป คุณเฉยไป มันไม่มีข้อความหรือไม่มีการดูแลเอาใจใส่จากคุณเลย สมมติว่าแต่ก่อนคุณเคยส่งข้อความทักทายเขา ดูแลเอาใจใส่เขา แต่ทีเนี้ยนิ่งเงียบ แล้วเป็นฝ่ายที่เขานึกถึงคุณ ถามคุณอะไรเงี้ย คุณก็ตอบแบบไม่ให้เสียมารยาท แล้วคุณก็นิ่งเงียบ คุณจะไม่มีการทักหาเขาก่อน เขาจะเริ่มรู้สึกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ตัวคุณเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วแหละ คุณไม่เหมือนกับแต่ก่อนเนี่ย เขาจะรู้สึกเหงาขึ้นมาแล้วนะ เริ่มเหงา เริ่มมองไปที่ไกลๆแล้ว เหมือนกับเป็นแบบ เพิ่งจะมารู้ไงว่าแต่ก่อนมีคนคอยเอาใจใส่ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ แต่ตอนนี้หันไปเมื่อไหร่ก็ไม่เจอ <laughs> แล้วก็คงจะหันอยู่แบบนั้น เขาจะรู้สึก เดียวดาย อ้างว้าง The Star มันไม่มีความสดใสเหมือนแต่ก่อน แล้วก็คิดว่า เขาไม่สามารถที่จะอยู่ในลักษณะที่เป็นแบบนี้ได้ เพราะอะไร เพราะเพิ่งจะมารู้ใจตัวเอง ว่ารักคุณนะ แล้วเขาจะรู้สึกยังไงอีก รู้สึกว่าเขาจะต้อง นำคุณกลับมาให้ได้อะเขาไม่สามารถที่จะอยู่ได้ ไม่สามารถที่จะ move on ได้ เนี่ยลังเล กังวล กลางคืนนอนไม่หลับ เครียด ปวดหัวใจ